สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาคุยในหัวข้อธรรม ที่ชื่อว่าการเรียนรู้ตัวเราเองนะฮะ เอ่อจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ เอ่อคำสอนของพระศาสดาเนี่ย ให้เรามาเรียนรู้ตัวเราเองนะเพื่อนๆว่าตัวเราเองเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะฮะ และตัวเราเองเนี่ยเป็นของแก่เจ็บตายและทุกคน นะฮะแม้กระทั่งตัวเราเองนะฮะ ก็ต้องเดินไปสู่ความตายนะเพื่อนๆ เอ่อจะมีวันหนึ่งเนี่ยที่เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนะและจะต้องทิ้งทุกอย่างญาติพี่น้องวัตถุข้าวของ เอ่อทรัพย์สินเงินทองต้องทิ้งหมดนะฮะ นั่นคือทุกคนกำลังเดินไปสู่การแตกสลายนะฮะ เอ่อความตาย นะฮะแต่ก่อนที่เราจะตายนั้นนะฮะเพื่อนๆ เอ่อเราคิด ที่จะแก้ไขไหมฮะว่า ไม่ตายเนี่ยจะทำอย่างไรฮะเพื่อนๆพอเข้าใจไหมฮะ เอ่อพระศาสดาเนี่ยไม่ยอมจนแต้มกับเรื่องของความตายนะฮะ ทุกคนในครั้งพุทธกาลเนี่ยก็เดินไปสู่ความตายเช่นเดียวกัน กับในปัจจุบันนี้นะฮะมีชรามรณะนะฮะ แต่พระศาสดาเราเนี่ย เป็นผู้ที่คิดละเอียดลึกซึ้งประณีตคิดนอกกรอบนะฮะ เอ่อว่าไม่ตายเนี่ยจะทำอย่างไรนะฮะ เอ่อส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อคนเนี่ยไม่ค่อยคิดเรื่องนี้นะฮะว่าจะแก้ปัญหาความตายอย่างไรทุกคนปล่อยตายปล่อยตายปล่อยตายไป คิดแต่ว่าระหว่างตายเนี่ยจะทำอย่างไรให้อยู่ดีมีสุขอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะฮะ เอ่อคิดสั้นนะฮะแค่นั้นเอง เอ่อพระศาสดาเราเนี่ยไม่คิดแค่นั้นนะฮะเมื่อคิดอย่างนั้นแล้วพระองค์ ทรงฝึกฝนตัวเองจนตรัสรู้นะฮะและเมื่อตรัสรู้แล้วเป็นสัมมาสัมพุทธะแล้วนะฮะ รู้แจ้งโลกแล้วเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างนะฮะ ว่าระหว่างการใช้ชีวิตก่อนตายเนี่ย เราจะเจริญได้อย่างไร นะฮะ จะรวยทำอย่างไรจะสวยทำอย่างไร จะสูงศักดิ์ทำอย่างไรนะฮะ รูปงามผิวพรรณงามจะทำอย่างไร ท่านทรงตรัสบอกไว้หมดนะฮะ ว่า คนเนี่ยจะมีรูปงามผิวพรรณงามเนี่ยพระองค์เนี่ยเป็นผู้ฉลาดในเรื่องของกรรมเนี่ย มีมหากรรมวิภาคเนี่ยญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียดพระองค์บอกว่า เธอจะต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดือง นะฮะไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ นะฮะ อ่าอันนี้จะเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักนะฮะ จะมีทรัพย์มากจะทำอย่างไรพระองค์ทรงบอกว่าจะต้องเป็นผู้ที่